ถามพี่นิวนิดนึงถามว่าตอนที่คุณหมอบอกเราแจ้งเราว่าเราเป็นละพฤติกรรมก่อนหน้านั้นทำอะไรบ้างที่นำมาสู่อะไรแบบนี้
อ่า ครับ อ๋อโอเค พฤติกรรมสมัยก่อนของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตวัยรุ่นเต็ม steam มากสมัยก่อนผมกินเหล้าผมถือคติว่าไม่อ้วกไม่เลิกจนกระทั่งมาถึงเป็น
ถูก ครับ
first jobber เนาะก็ยังคงมีอย่างนี้ยอยู่
อืม เหมือนเดิมเพราะมีเพื่อน
เออมีเพื่อนจนกระทั่งว่าพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเราเริ่มรู้แล้วเฮ้ยการกินแม่งมีความสุขว่ะอ่า
มีสังคม อ่า อ่ากินร้านอร่อยอร่อย
เออแล้วแหละอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็กินเล่น weight เขาบอกว่าต้องกินเยอะๆความเชื่อผิดอีกน้องกินเยอะๆกินเยอะใส่เข้าไปเลยลอดชงลอดช่องกินแม่งให้หมดกินทุกอย่างที่ผมก็กินตามที่เขาพูดกิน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 จนทำให้เราติดหวานวันทั้งวันอ่ะผมไม่ได้กินน้ำเปล่าเลยผมกินน้ำอัดลมแทนน้ำเปล่า
อืม อืม
กินโค้กกินนู่นกินนี่กินน้ำหวานเฮียบูบอยชง
อ่าเฮียบูบอยชง
ทุกอย่างแล้วตอนกลางคืนกินเหล้านี่ผสมอะไรผสมโค้ก
อืม
โซดาใส่ลิโพ
อ่าใส่ลิโพด้วยโอ้โหน้ำตาลหมดเลย
อย่างเงี้ย เออ โคตรโหดโหดจัดคือเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยตลอดพอช็อตที่ตอนนั้นพอกลับเป็นเบาหวานอ่ะมีลูกคนแรกผมอะถึงขั้นว่าลูกอะเริ่มง่วงละ
อืม
แล้วต้องรีบขึ้นข้างบนสิ่งที่ผมทำคือผมอะหยิบเบียร์ในตู้เย็น
อืม
ใส่กระเป๋ากางเกงเพื่อที่ว่าเผื่อจะแวะดื่มด้วยตอนที่กล่อมลูกนอนข้างบน
อ่า โอเค
เออแล้วก็เลยช็อตนั้นมาผมก็เป็นเบาหวานเลย
มันสามารถสื่อได้ถึงที่เขาว่าโรคจากพฤติกรรมเนาะ
ใช่
อืม
มันคือมาจากพฤติกรรมมันคือไลฟ์สไตล์ครับ
อืม